เศรษฐกิจไม่ดีขายของฝืดเงินไม่พอใช้ทำยังไงให้รวยมาฟังคลิปนี้ครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่อง ความรวยให้คุณฟังนะครับคุณกด subscribe คุณกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราเวลามีคลิปมาใหม่ๆขึ้นคุณจะได้พบกับเราเป็นครั้งแรกอย่าลืมนะครับกด subscribe และกระดิ่ง คนบ่นกันเยอะกับผมมากนะครับว่าตอนนี้ขายของไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเงินฝืดนะครับโชคลาภก็ไม่ได้ติดติดขัดขัดตลอดเวลาเพื่อนข้างๆได้ทำไมบ้านนั้นได้ทำไมร้านค้านั้นเขาขายดีกว่าผมถึงบอกไงครับว่า ใครมีของดีกว่าย่อมเหนือกว่าคนนั้นเสมอ ทุกคนอยากรู้นะครับว่าผีลูคือใครบางคนก็รู้แล้วนะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับผีลูเนี่ยเป็นผีประจำเผ่าทางภาคเหนือของเราไปไทยใหญ่รัฐฉานอาว้ากะเหรี่ยงหรือว่าล้านนาก็จะรู้จักผีลูทั้งนั้นนะครับมีความเชื่อว่าผีลูจะคุ้มครองบุคคลผู้ผู้นั้นที่ได้บูชาผีลูหวยรวยความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวหมู่บ้านนั้นๆใครมีใครบูชานะครับก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเด็กเล็กเด็กแหลกแดงเนี่ยต้องบอกก่อนไม่สบงไม่สบายอะไรต่างๆก็จะหายไข้หายป่วย จริงๆผีลูมีมาเป็นร้อยๆปีเหมือนกันแต่ จะมีใครหยิบขึ้นมาพูดกันเท่านั้นเครื่องรางแปลกๆต่างๆที่ไม่มีใครรู้นะครับก็เอาหยิบยกมาพูดว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะโบราณเขาใช้แบบนี้อะไรแบบนี้เหมือนกับสีผึ้งเหมือนกับน้ำมันพรายเหมือนกับตะกรุดเหมือนกับอะไรต่างๆถ้าไม่มีคนพูดถึงก็ไม่มีใครรู้ผีลูก็เหมือนกันนะครับอยู่มาเป็นร้อยๆปีอยู่กับชนเผ่ามีความเชื่อกันมาตั้งนานแล้วว่าเอามาใช้เรื่องดวงดูดซับเรื่องการพนันเรื่องหวยเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องไล่ โชคไม่ดีอะไรต่างๆก็ต้องผีลูอันดับแรกวิธีการไหว้ก็จะมีหลากหลายกันไปถ้าเป็นยุคปัจจุบันนะครับก็จะไหว้อาหารข้าวหวานการกินแต่ถ้าเป็นคนพื้นเมืองจริงๆนะครับเขาก็จะไหว้ผลไม้หาง่ายๆปลาเหล้าอะไรต่างๆนะครับต่อมาเขาก็จะมีผีลูก็จะเป็นปั้นเหน่งผีลูนะครับทำจากดินบ้างทำจากว่านบ้างโดยเกจิหรือโดยสลาสลาก็คือหมอผีนั่นแหละหรือว่าขมังเวทนั่นแหละเขาก็จะทำขึ้นมานะครับส่วนพระเนี่ยในพม่าหรือในรัฐฉานหรือไทยใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาปฏิบัติธรรมนะครับแต่ว่าในสมัยนี้แล้วเนี่ยเป่าปลุกเสกอะไรต่างๆกันไปหมดแล้วนะครับก็อยู่ที่ยุคในสมัยท่านนั่นแหละ การบูชาผีลูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าผีลูเนี่ยเป็นผีปกป้องประจำหมู่บ้านประจำเผ่า หรือคล้ายคลึงกับพระภูมิเจ้าที่เรานั่นแหละ ตายายศาลพระภูมิศาลพระ เหมือนกันเลยครับ ระหว่างความจนกับความรวย คุณเลือกอะไรมันมีแค่นี้เองครับ ผีลูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลักษณะเนี่ยมันก็อาจจะมีการแลบลิ้นบ้าง แยกเขี้ยวบ้าง มีอ้าปากบ้าง มีหลากหลายกันไป อย่างเป็นปั้นเหน่ง ปั้นเหน่งเนี่ยอ่าก็จะเป็นอ่าปั้นเหน่งจากหน้าผาก เชื่อว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่ได้จากกลางหน้าผาก ก็ต้องบอกก่อนว่ากลางหน้าผากของคนเรามันจะมีตาที่สาม เป็นความเชื่อของฮินดูโบราณ เขาก็จะเอาปั้นเหน่งตรงกลางหน้าผากเหมือนแม่นาคพระโขนงเลย เอามานะครับ เอามาปุ๊บแล้วก็แกะเป็นผีลู แล้วก็ใช้พิธีกรรมปลุกเสกโดยให้เป็นผีลูนะครับ ไม่ได้เอาปั้นเหน่งวิญญาณผีนั้นมาเป็นผีนะ แต่ให้เป็นผีลูโดยการใช้พลังงานของเจ้าของปั้นเหน่งนั้น ก็จะกลายเป็นผีลูที่เอาไว้ช่วยต่างๆ ที่ผมปั้นขึ้นมา อันนี้ให้เป็นรูปตัวตน โบราณเขาเป็นเป็นปั้นเหน่งแบบนี้ อันนี้อายุประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินมวลสารด้านขมังเวทนะครับ เป็นผงต่างๆนะครับ มีพลังงานทั้งนั้นเลย นี้เอาที่ว่าสร้างขึ้นมา ก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็จะมีแบบเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ กับร้ายกลายเป็นดีกับหัวกับหางนะครับ ก็ใครที่ดวงร้ายดวงชงดวงไม่ดีไม่ดีก็กับร้ายกลายเป็นดี ตามประสบการณ์ที่ผมมาก็บูชาผีลู ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเล่าวันเดียวก็ไม่หมดครับ อย่าลืมนะครับอ่าเราจะนำคลิปดีๆนะครับ และเรื่องราวดีๆนะครับ มานำเสนอตลอด ก็อย่าลืม subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วคราวหน้าเราจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ มาติดตามกัน คุณจะได้ดูก่อนเป็นคนแรก แล้วเจอกันครับ